สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาว ในวิดีโอชุดนี้จะเป็นการดูดวง สิบสอง ราศีด้วยไพ่ออราเคิลนะครับ สำหรับไพ่ที่ผมใช้ดูดวงจะเป็นไพ่ชุดแสงสุขของอาจารย์สมบูรณ์สุข ซึ่งเป็นไพ่ที่อ่านง่ายและมีความแม่นยำสูง เรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงของชาวราศีธนู ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรื่องการงานได้ไพ่เบอร์ สามสิบแปด เป็นรูปผู้หญิงกำลังครุ่นคิดนะครับ แล้วก็มีเงาดำโอบกอดอยู่ หมายถึงจะถูกกลั่นแกล้ง ถูกหักหลัง ถูกใส่ความ ทำให้เสียเครดิตในการทำงานนะครับ หรืออาจจะเจอปัญหาบางอย่างที่แก้ไม่ตก หาทางออกไม่ได้ เหมือนเงาดำที่ครอบงำจิตใจอยู่ตลอดเวลา สำหรับคนที่ทำธุรกิจสีเทา รวมถึงคนที่เล่นการพนันนะครับ หรือมีการลงทุนที่มีความเสี่ยง เช่นเล่นหวย เล่นหุ้น อาจจะประสบปัญหาขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ในช่วงนี้จึงไม่ควรลงทุนกับความเสี่ยงมากนักสำหรับคนที่ทำงานกลางคืนนะครับ เช่นทำงานร้านอาหาร ทำงานผับบาร์ คาราโอเกะ รวมถึงงานที่ต้องเข้ากะในตอนกลางคืนนะครับ ให้ระวังจะเจอพวกมิจฉาชีพ ทำให้เสียทรัพย์สินได้ ส่วนคนที่ไม่มีงานทำ หรือกำลังหางานทำอยู่นะครับ ก็มักจะได้งานที่ไม่ค่อยดี ทำไปสักพักก็ต้องออกมาหางานทำใหม่ โดยรวมไพ่ใบนี้จะหมายถึงปัญหาที่รุมเร้า การถูกครอบงำ การต้องเผชิญกับด้านมืดนะครับ เรื่องการเงินได้ไพ่เบอร์ เจ็ดสิบสาม เป็นรูปผู้ชายใส่สูทแบกโลก แล้วก็มีโซ่พันธนาการเอาไว้ด้วยนะครับ หมายถึงการเงินจะเป็นแบบข้างนอกสดใส ข้างในเป็นโพรง ก็คือดูภายนอกเนี่ยเหมือนการเงินจะมีความคล่องตัวดีนะครับ แต่จะมีรายจ่ายค่อนข้างมาก หรือต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่าง ที่ต้องมีการใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ ทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลัง จะบากหน้าไปพึ่งพาเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ทำไม่ได้ครับ ต้องแบกภาระอันหนักอึ้งไปตลอดไพ่คนแบกโลกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต้องระวังในเรื่องการเงินเป็นพิเศษ หากรู้สึกว่าการเงินเริ่มสะดุดติดขัด ต้องรีบหาทางแก้ไขไว้ล่วงหน้านะครับ หากชะล่าใจปล่อยให้เงินช็อต จะกลายเป็นหนี้ลูกโซ่เลยนะครับ แล้วก็จะปลดหนี้สินได้ค่อนข้างยากครับ โดยรวมไพ่ใบนี้จะหมายถึงการแบกรับภาระอยู่คนเดียวนะครับ ไม่อาจพึ่งพาอาศัยคนอื่นได้ เรื่องความรักได้ไพ่เบอร์แปดสิบแปดนะครับเป็นรูปสัตว์ต่างๆหากินอยู่ตามแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับแล้วก็มีงูคอยจ้องที่จะกินเหยื่อหมายถึงความรักในช่วงระยะนี้จะเป็นความรักที่ดูสดชื่นแจ่มใสเหมือนจะไปกันได้สวยนะครับแต่ในความสดชื่นแจ่มใสนี้ก็แฝงไปด้วยปัญหาบางอย่างที่พร้อมจะทำให้ความรักพังทลายลงได้ สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังมีความรักก็อย่าเพิ่งมองแบบโลกสวยอย่างเดียวนะครับต้องเตรียมใจเผื่อเกิดปัญหาไว้ด้วยถ้ามีปมอะไรในใจก็ต้องรีบเคลียร์กันให้ชัดเจนอย่าปล่อยเอาไว้นะครับมันจะกลายเป็นชนวนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งจนถึงขั้นแยกทางกันได้เลยครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ยังหาคู่ไม่ได้นะครับก็จะได้พบกับคนที่ถูกใจแต่ก็ต้องเช็คให้ดีๆนะครับเพราะเขาอาจมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ โดยรวมไพ่ใบนี้จะหมายถึงปัญหาที่ไม่เปิดเผยสิ่งไม่ดีที่ซ่อนอยู่กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็สายไปแล้วนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงด้วยไพ่ออราเคิลผมมีบริการดูดวงแบบตอบคำถามนะครับโดยจะนัดหมายวันเวลาที่จะดูดวงกันไว้ก่อนและเมื่อถึงเวลาก็จะใช้วิธีโทรคุยกันทางไลน์นะครับ สำหรับในช่วงโปรโมชั่นนี้ผมคิดค่าครูตามศรัทธานะครับและเงินค่าครูส่วนหนึ่งผมจะแบ่งไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งของผู้ที่มาดูดวงกับผมและของผมด้วยนะครับ สนใจดูดวงติดต่อทางไลน์ ไอ ดี โคจรหกสี่เก้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ